สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนมาขยายต้นกล้วยกันค่ะ และนี่คือ ต้นกล้วยที่เราขุดออกมาเพื่อที่จะเตรียมขยายนะคะ เราก็จะมาเลือกดู หน่อกล้วยที่ออกมาแล้ว โตกำลังพอดีเนาะ เราก็จะเลือกขุดไปปลูก ปีนี้เราก็ได้หน่อกล้วยมาเยอะแยะเลย อันนี้เป็นต้นกล้วยที่เราเพิ่งปลูกเมื่อปีที่แล้ว ประมาณเดือนมิถุนายน
เป็น8
พอปีนี้เรามีน้ำมีอะไรเราก็ได้หน่อกล้วยเยอะเลย
ก็ ต้นนี้ 9 ต้นเทียบ
เราก็จะเอามาขยายกันนะคะ
นี้ก็ยังหนึ่งเนาะ
แล้วก็ยังมีอีกหน่อเล็กๆ รอให้โตก่อน แล้วเราก็จะเอาไปขยายเช่นกันค่ะ
โอเคเอาเท่านี้ก่อน
นี่ คือตอนนี้เราก็จะทำการขุด ทั้ง 3หน่อตรงนี้นะคะ นี่เราก็ได้อาวุธมาใหม่ <laughs> มาลุยๆกันเลย วันนี้อากาศก็จะดีหน่อย วันนี้วันที่ 2 พฤษภาคมเป็นวันหยุดเนาะ ฝนก็ตกพรำๆนิดหน่อย ไม่มีแดดเลยวันนี้ เราเลือกหน่อกล้วยแล้วเราก็มาทำการขุดเลย แล้วก็จะเขี่ยๆใบไม้ที่อยู่โคนต้นกล้วยออกก่อนนะคะ แล้วทำการสับๆๆตัดรากรอบๆของเขาก่อน แล้วค่อย จิ้มตรงกลางระหว่างต้นแม่เนาะ ต้นนี้ก็จะใกล้ลูก เอ้ย ใกล้ต้นแม่ <laughs> อันนี้ฝนก็เพิ่งตกไปเนาะ ก็จะเห็นได้ว่าสวนเราก็จะมีหญ้าเพียบเลย เดี๋ยวเราสักพักเราก็จะตัดหญ้ากัน เขียวชอุ่มเลย ที่จะสำเร็จแล้วฟึบฟึบฟึบเย้ เรียบร้อย <laughs> แล้วคลิปใหม่ เรามาดูหน่อที่2กันเลยนะคะ ต้นกล้วยออกมาอีกหนึ่งต้นแล้วมีอีก เครือหนึ่ง อยู่ใกล้ๆกับแท้งน้ำ นี่เพิ่งเห็นเลย นี่ เราจะขุดหน่อกล้วยไปขยายนะคะ ในสิ่งที่เราขุดได้ อันนี้สวนเราก็จะเป็นหญ้าขึ้นมาเยอะแยะ เพราะว่า ฝนเพิ่งตกใหม่ๆ ก็จะเขียวชอุ่มปุ่มปุ่ม ก็อันนี้หน่อเล็กมันเป็นหน่อฝักมันก็เลย ต้องเอาไปด้วยก็ติดรากก็น่าจะได้อยู่ 4 เป็น 8แล้วก็อีก 2-3 ต้นนี้ 9 10 11 ต้นที่เอา ตรงนี้ก็ยังมีหน่ออยู่นะ โอเคเอาเท่านี้ก่อน นี่ขี้วัว อันนี้เรามา หลังจากที่เราขุดกล้วยแล้ว เราก็จะเอากล้วยมาลงกัน เมื่อวานฝนตกทั้งวัน อันนี้พอเราขุดไปก็จะมีน้ำนะ อันนู้นคือบ่อเรา อันนี้ขุดลงไปแล้วเจอน้ำ น่าจะเป็นดินเหนียวไม่ยอมระบาย อันนี้ กล้วยที่ลงแล้ว ส่วนอันนี้เราเตรียมหลุมไว้ปลูกทุเรียน แต่ว่าเช่นกันค่ะ <laughs> น่ากลัวมาก นี่ปลูกกล้วยลงเช้านี้ ลงเสร็จแล้ว อันนี้คนขุดหลุม
หน่อยขุด
หน่วยขุด วันนี้วันที่ 3 พฤษภาคม ก็เป็นเช้าของวันทำงาน เราก็จะมา ทำสวนก่อน
ทำเสร็จแล้วเราก็จะกลับไปทำงานกันนะคะ เย่เย่บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ